โอ้ไม่ได้กวางเหลียวหลังโอ้ ไอ้กวางเหลียวหลังไม่รอดแล้ว
Finish what you started.
ฆ่ามัน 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 ฆ่ามัน
กูไม่เข้าใจกูงง
มาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับ ดีครับผมโอ้โหเหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยนะพวกเรา <laughs> นั่นน่ะสินะกูหายไปไหนมาวันนี้ไอ้เยเค นี่แหละคือ God of War เวอร์ชัน พี ซี นานๆจะได้เล่นแบบลองเล่นเกมใหญ่ๆดูบ้างเราน่าจะได้เล่นช้ากว่ากับเพื่อนแต่ว่าการที่เราเล่นช้าเนี่ยมันก็ต้องมีของดีครับทุกคนมันต้องมีของดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าบน พี ซี เนี่ยมันต้องมีอะไรแตกต่างกันอยู่แล้วอย่างเช่นกราฟิกคมชัดไม่ผิดเพี้ยนเสริมความตระการตาให้ภาพบนเครื่อง พี ซี เพลิดเพลินกับความละเอียดระดับ ทู โฟร์ เค บนอุปกรณ์ที่รองรับ เอ็ม ยู หนึ่ง พร้อมการปลดล็อก frame rate เพื่อให้ได้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมที่สุดเข้าถึงการตั้งค่าต่างๆของคุณด้วยตัวเลือกต่างๆและ preset กราฟิกที่หลากหลายได้แก่งานความละเอียดสูงการสะท้อนแสงเงาบนพื้นผิวที่ดีขึ้น จี ที เอ โอ กับ เอส เอส ดี โอ ที่เพิ่มเข้ามาและอื่นๆอีกมากมาย รองรับ NVIDIA ดี แอล เอส เอส และ Reflex เมื่อคุณภาพมาพบกับสมรรถนะใช้ขุมพลัง เอ ไอ ของ NVIDIA Deep Learning Super Sampling ดี แอล เอส เอส มาเพิ่ม frame rate และสร้างภาพที่สวยงามคมชัดขึ้นหน่วยประมวลผลกราฟิก NVIDIA การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีความหน่วงต่ำของ NVIDIA Reflex ทำให้คุณตอบโต้ได้เร็วขึ้นทำ combo ได้ดุดันขึ้นด้วย gameplay ที่มีการตอบสนองในแบบที่คุณกระหายหาบนหน่วยประมวลผลกราฟิกจาก GeForce ปรับแต่งการควบคุมเล่นแบบที่คุณถนัดด้วยการรองรับ controller ไร้สาย DualShock โฟร์ และ controller ไร้สาย DualSense จอยเกมหลากหลายแบบและการกำหนดปุ่มบนโอ้โห อุ้ยนี่มันก็ดีนะเนี่ยโอ้โหดูดิอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ New Game กันเลยดีกว่าอ๋อเปิดมาเป็นพี่โล้นเลยว่ะโอ้ว้าวพี่โล้นมองต้นไม้ที่แค้นแล้วก็เอามือไปแนบฝ่ามือ <laughs> เฮียกูจะเจออะไรบ้างวะ God of War โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าผมจะเจออะไรบ้างนะใน God of War เวอร์ชัน พี ซี ไปกันเลย ไอเด็กเปรนโอเคกับพี่โล้นเฮ้ยยุคนี้ก็ลำบากนะหมูก็แพงอะไรก็แพงไปหมดเลยโอ้โหต้องดูแลตัวเองดีๆเราก็ต้องเข้า
Father?
ป่านี่แหละ
Did something change? The forest feels
something feel โอ้หมูที่นี่แพงมากเลยนะไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้
different.
Everything is different, boy.
อืมใช่แล้วไอ้หนูมันก็แพงกันอย่างนี้แหละขายกันโลละสามร้อยแล้วเนี่ยนี่จะซื้อแล้วแช่แข็งเอาไว้ตอนนี้โลละร้อยเนี่ยป่านี้นี่โอ้โหซื้อเรือดำน้ำศพแม่มันเหรอ
Yes, sir.
See my father เปิดมาแม่งตายเหรอมากไปกว่านั้นทุกคนทุกคนดูแสงเทียนดิดูแสงเทียนนี่กระทบกับไม้โอ้ my god โอ้ยสวยมาก เอาไหนวะ ไอ้เฮียนี่ อ๋อเผาเผาศพกูดูไฟดูประกายไฟ โอ้ สวยมาก เดี๋ยวว่าไปดูตอนสู้หน่อยดีกว่าอยากเห็นน่ะ ไป
A few moments later.
เฮ้ยได้เวลาสู้แล้วเว้ย ตี โอ้ไม่งขวัญกูคมจัดเฮ้ยเราปาได้เนี่ยอะปุงปุงปิ๊งแล้วก็เรียกอะปุงปุงปิ๊งแล้วก็เรียก เอโออูอะโอ้แม่งเลือดกระจาย ย่า หัวขาด เย็นเคะ เฮ้ยนี่มันอีกวางเหลียวหลังนี่โอ้ไม่ได้อีกวางเหลียวหลังโอ้ ไอ้กวางเหลียวหลังไม่รอดแล้ว
Finish what you started.
ฆ่ามัน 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 What What the fuck เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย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 โอ้ยตายแล้วมั้งลูกมึงอะเอายักษ์นี่ว่า เอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่อะไรอะเอาเอาเอาปลากูไปกินเลยเฮ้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 ยกูเป็นคนล่าโหลเฮ้ยกูเป็นคนล่าโอ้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  โอ้หลบแล้วโอ้ โอ้มึงตายแล้ว เฮ้ยมียาปะวะไอเด็กเว้น เอาไปมาให้พ่อด้วยพ่อมึงจะตายแล้ว พ่อมึงจะแตก เราไม่ตายจริงว่าไม่ตายหรอ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเดินชนเดินชนเดินชน ฉีกหัวมันมา นี่ตบหัวทีไอ้ล้น ไอ้ล้นไอ้แกอืม ดึง ตายหักคอตายไปแล้วเรียบร้อย
A few inches later.
หากยืนยันจากไปไม่ล้มไม่ได้ หาเรื่องนะ หาเรื่องเหรอ มึงแค่เรื่องบัว
My turn.
โว้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เชี่ยมึงไข่วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียมึงแรงเยอะเลยวะ เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะคุณเฮียแม่งเฮียอะไรวะเนี่ยคุณเร็วควิกซิลเวอร์เหรอ ไอ้เฮียกูเจอควิกซิลเวอร์เหรอเนี่ยเฮียอะไรวะ เฮ้ย ว้าวคุณเร็วไม่รู้มึงเป็นใครเอ้ยก็ได้ไปดูต่อยอุ้ยอุ้ยแกทอดกูอู้อู้ อู้เฮียเฮ้ยเฮียบ้านพังแล้วมั้ง บีบคอกูแล้วตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเฮียแม่งต่อยหน้าต่างกระจุยกระจายเอ้ยหลังคาหน้าต่างอะเดี๋ยวโอ้ไม่ยอมควิกซิลเวอร์เฮียนี่พลังมันโอ้โห เชี่ย ที่มึงเตะเคทอสแบบต้นไม้กระจุยกระจายกันแบบนี้หรอวะอย่าบอกว่าคว้าต้นไม้ตีนะจริงวะเนี่ยไอ้เย่เย่ไม่ยอมกันเลยอ่า มึงตาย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  อืมโดนตีเคทอสลุกมา มึงเก่งขนาดนี้วะ เอ้ยกูแปลงร่างนี่วะ ไม่ไหวแล้วนะมึงเป็นอะไร กูตีปล่อย ปล่อยแม่งกูจะโยนต้นไม้หัวหัวมึง ฮะ ตายมึงตาย โอ้โหแม่งโดนต่อยแล้ว หมัดหมัดหมัดฮิปฮับฮึมฮิปฮับฮึมโอ้โหต่อยต่อยไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งโอ้โหต่อยต่อยต่อยหมัดหลวยยางยืด กูไม่มียางยืดหรอกแต่กูต่อยมึง นี่สิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร เอาหมดแล้วหรออุ้ยอุ้ยโดนมึงโดนกูเหวียงหัวล้อเลยเด็กนี้ไอ้ ฮะนี่ไง ไอ้ติงจะมึงไอ้ใครกันมาฮะต้องการอะไรเออ ต้องการอะไรมึงต้องการอะไรเออเออ เพลงโคตรมันไอ้สัตว์ กูไปอยู่ไหนมาวะเฮียกูเพิ่งมาเล่นเกมนี้เพิ่งมาเจอกันเลยได้ยินชื่อตั้งนานแต่เพิ่งมาได้มาเล่นเฮ้ยอ้ากูว่าแล้วมันยังไม่ตาย แกไม่ชนะฉันหรอกยังไง อีกสักรอบปะล่ะก็มาดิครับเหมือนหล่อไอเวน ตีตีตีทีเดียวตายแล้วนี่ไงมึงจมดินไปเลยไอ้เหี้ยมึงตีนเหรอ มึงมาเอาละกลางเรืออืมอืมมึงตีนเหรอ เอา อืม ตาย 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 อย่ายอมมันฆ่ามัน เฮียเจอฮะ ไอ้โอ้ยเยอะนะเฟ้งปวดตีนนะ เออนี่ มึง ตาย โอ้ my god Mountain Blood
Whoa.
ว้าว
I can see why Mom wanted us to bring you.
อุ้ยนี่มันหน้าใครวะน่ะ
My magic is useless against the Black Breath, and there's no way around it.
เฮ้ย เสียงนี่มัน
Odin saw to that long ago.
เจ๊มา ไงอ่ะเอ้า
What are you doing here?
เฮ้ย
Making sure you can finish your journey.
เจ๊มาได้ไงวะอุ้ยงูเ ฮ้ย
Built with help from the giants,
เฮ้ย เฮ้ย งู
Great Tyr used it to travel the nine realms and keep the peace between them.
ตัวเบ้อเริ่ม เลยบุ้ย เชี่ยตัวก็ใหญ่
It doesn't seem very peaceful.
ใหญ่โต มาก
Everywhere we go.
ฮะ
What? The whole entire bridge is turning.
What ไอ้
How is the whole entire bridge turning? Boy,
เฮ้ย
you're really strong.
โหมันโคตรแข็งแรงอ่ะ
Keep pushing until the bridge reaches its
ทำได้ไง วะ และที่นี่ก็คือ โอ้ เชี่ย my god no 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No, no, no. Damn it, not yet.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
To restore the Bifrost magic, you must step into the light.
แล้วมัน โดนวาร์ป กลับไปวะ
But be very careful not to
อ๋อมันโดนวาร์ปกลับไป อ้าว เฮ้ยเฮียผีเฮ้ยอะไรวะน่ะปลาหมึก What
The bridge is gone.
โอ้ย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 อะไรวะระเบิดเราปาระเบิดได้เหรอ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยโอ้ยโว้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  โว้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  ต้องโดนนะต้องโดนโอเค โอ้โห มึงทะลึ่งแล้ว ทะลึ่งแล้ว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  ทะลึ่งแล้วจับลูกกูไปเนี่ยทะลึ่งแล้ว เอามาเลยเอาคืนมาเลยลูกกูคืนมาเอาลูกคืนมาเอาลูกกูคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาลูกกูคืนมาไม่งั้นกูจะไปต่อยมึง สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน สู้ไว้สู้ไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียว อือไว้อือไว้ลูกอือไว้ลูก อือ วิ่งไป เออ โหนี่มึงเอาเรื่องเหรออ้าวนี่ขวานกูขวานกูฮัลโหลอะไร มึงจะเอาเหรอหืมมึงคนตีนเหรอ มึงคนตีน อืมคนตีนเหรอมึงคนตีนเลยมึงคนตีนเหรอ บินไปไหนแล้วไอ้นี่เดี๋ยวมึงต้องโดนสักทีไงเดี๋ยวต้องโดนสักทีไง พอพอลูกพอก่อนพอก่อนธนูเปลืองธนูเปลือง มามึงมามามึงเป็นอะไรมีเบ้า ทำเพื่อนะน้องเบ้าเนี่ย อืมรีบทำพึ่ม มึงเป็นอะไรมึงกวนตีนเหรอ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  อืมกวนตีนเหรอ
Safety than our goal.
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์ตกใจหมด
Quiet! I have him.
เป็นเหี้ยอะไรของมึงวะข้าวเนี่ยเออ
Wow.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck
Yes, we are near our goal.
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมันมาเอามันมาทำรังกันนะ
Be careful. Understand?
เอ๊ะแมลงสาบเหี้ย แมลงสาบเหรอ อือแม่มึงเป็นรังเลยโอ้โห ขนลุกเลยกูเอาแล้วกูรอเวลานี้มานานแล้วโอ้ เชี่ยคนเยอะไอ้สัตว์ เยอะมาก โอเค เรามาถึงแสงแล้ว โอ้โหโอ้โหพังโอ้โหโอ้โหทลาย เปิดประตู อุ้ยเชี่ยอะไรวะตกใจอุ้ยเชี่ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเป็นตัวที่แบบลอยมาไอ้นี่อยู่แล้วไงเป็นตัวที่อยู่ในแสงอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเหรอมันลอยมายิ่งคนน่ากลัวเลยสัส อ๋อ สักหน่อยมา ในที่สุดก็เจอกันสักที อยากเจอมานานแล้ว อืมมันเป็นอะไรอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรไม่ได้เราอะเราเป็นอะไรเนี่ย เราเป็นอะไรเราวอนตีนตั้งแต่แรกๆแล้วอะเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรเราเป็นอะไร ฮะเราเป็นอะไรเร็วเราเร็วเราเร็วเราเร็ว เร็วเรามึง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 เร็วเร็วมึงเร็วอ่ะ ฮะมึงเร็วอ่ะ อะไรอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่รู้เรื่อง พูดอะไรไม่รู้เรื่อง นี่ มึงเป็นอะไรหื มาให้กูมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมานี่ลงมานี่ลงมานี่มึงไปไหนเป็นอะไรเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร อะไรเป็นอะไร
Two thousand years later.
โอเคครับก็กลับมาที่โลกกันก่อนแล้วกันโอเคครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ God of War เนี่ยผมบอกเลยว่า ภาพนี่ระดับ Epic ระดับ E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  เพราะว่ามันสวยงามมากๆนะยิ่งพอมาใน พี ซี แล้วถ้าเรามีการ์ดจอที่มันแบบแรงๆอะไรเงี้ยแล้วมันจะเล่นได้แบบ มัน มากๆเลยนะครับสำหรับ God of War พี ซี เนี่ยใครที่อยากจะเล่นนะครับแล้วก็ยังไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยผมแนะนำนะเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ <laughs> ต้องมาเล่นด้วยตัวเองนะคือดูคนอื่นเล่นเนี่ยมันไม่สนุกเท่าที่เราเล่นเองแน่นอนเกมนี้ผมการันตีแน่นอนว่ามันคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับ God of War บน พี ซี นะใครยังไม่เคยเล่นหรือว่าใครที่ยังอยากจะลองเล่นเนี่ยซื้อมาเลยคุ้ม การันตีเลยเอาหัวมันประกันเลยโอ้ยก็สำหรับใครที่สนใจดาวน์โหลดหรือว่าไปซื้อเนี่ยก็ช่องทางที่ description ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Steam หรือว่าจะเป็นทางเอ่อ Epic Store นะก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับสองช่องทางนี้นะสำหรับ God of War พี ซี แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะแหมเกมแบบนี้เนี่ยต้องลองเล่นเองแล้วมันไม่เล่นยากนะคือมันไม่ได้ยากจนแบบอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แบบบูบูล้างผลาญนะตามสไตล์ God of War อยู่แล้วนะครับอันนี้แบบแล้วก็บวกกับภาพแล้วก็เอ่อการโจมตีการต่อสู้อะไรพวกนี้มัน จริงเลยโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมไป บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับ God of War พี ซี เยี่ยมจริงๆไปเฮ้ยจอดยิงเลยบน พี ซี ไปลองเล่นกันนะพวกเรา